อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเมตตาจากอัลลอฮ์ทรงมีแด่นักเรียนทุกคนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เรากลับมาเจอกันในรายวิชาศาสนาอิสลาม วันนี้นะคะเราจะมาร่วมการเรียนรู้ในเรื่องของการละหมาดตะรอเวห์กันนะคะ สืบเนื่องจากสัปดาห์ก่อนที่เราเรียนในเรื่องของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะคะ แน่นอนว่าเดือนรอมฎอนย่อมจะต้องมีการละหมาดตะรอเวห์ด้วยนะคะ ค่ะเรามาดูกันว่าการละหมาดตะรอเวห์หมายถึงอะไรนะคะคำว่าอัตตะรอเวห์นะคะเป็นคำนามพหูพจน์ที่มาจากคำว่าอัตตะรอวิฮะนะคะหมายถึงการพักหนึ่งครั้งเหตุที่ว่าต้องเรียกการละหมาดนี้ว่าอัตตะรอวิฮะก็คือเพราะว่าบรรดาผู้ที่ทำการละหมาดค่ะเขาจะพักภายหลังทุกๆสี่รอกะอัตหนึ่งครั้งนะคะเมื่อละหมาดได้สี่รอกะอัตจะมีการพักหนึ่งครั้งนะคะซึ่งในการพักในที่นี้ไม่ได้พักแบบยาวนานนะคะแต่ก็คือหยุดพักไปครู่หนึ่งและก็ลุกขึ้นเพื่อที่จะทำการละหมาดในรอกะอัตต่อไปนั่นเองค่ะโดยที่ว่าชื่อเรียกที่เรามักจะนิยมเรียกกันนะคะนั่นก็คือเราจะเรียกว่าการละหมาดตะรอเวห์นะคะแต่ในที่นี้ยังมีชื่ออื่นๆอีกนะคะยกตัวอย่างเช่นมีชื่อว่ากิยามรอมฎอนนะคะนั่นก็คือการละหมาดในค่ำคืนของรอมฎอนนะคะข้อชี้ขาดของการละหมาดตะรอเวห์นะการละหมาดตะรอเวห์เป็นสุนัตมุอักกะนะคะนั่นก็คือเน้นหนักให้กระทำนะคะแต่หากใครที่ไม่สามารถกระทำได้ก็ถือว่าเขาคนนั้นไม่ได้มีความผิดใดๆนะคะหากเรากระทำเราก็ได้ผลบุญนะคะแต่เน้นหนักนะคะพยายามละหมาดนะคะซึ่งในการละหมาดนั้นอาจจะมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะคะบางกลุ่มนะคะเขาก็ทำการละหมาดตะรอเวห์ยี่สิบรอกะอัตและก็ละหมาดวิเตรอีกสามรอกะอัตรวมกันเป็นยี่สิบสามนะคะหรือยังมีกลุ่มอื่นๆเช่นมีกลุ่มที่ละหมาดตะรอเวห์แปดรอกะอัตเป็นต้นนะคะการละหมาดตะรอเวห์แบบญามาอะห์นะคะซึ่งแน่นอนว่าในการละหมาดตะรอเวห์นั้นเราสามารถที่จะทำการละหมาดแบบญามาอะห์ที่มัสยิดหรือเราจะทำการละหมาดคนเดียวที่บ้านนะคะสามารถกระทำได้ทั้งสองรูปแบบเลยนะคะเพราะว่ามีแบบอย่างมาจากท่านนบีทั้งสิ้นเลยนะคะ โดยที่ว่าท่านหญิงอาอิชะห์นะคะซึ่งเป็นภรรยาของท่านนบี ได้เล่าว่าแท้จริงท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละหมาดกลางคืนนะคะในเดือนรอมฎอนหนึ่งที่มัสยิดและท่านรอซูลละหมาดตะรอเวห์ กับบรรดาซอฮาบะห์ และก็เป็นการละหมาดแบบมะมุมนะคะจากนั้นท่านรอซูลก็ได้ละหมาดในคืนถัดมานะคะ บรรดาก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นนะคะและถัดมาบรรดาซอฮาบะห์ก็รวมตัวกันในคืนที่สามหรือคืนที่สี่นะคะจากฮะดีษนี้นะคะก็หมายถึงว่าท่านนบีเนี่ยได้ทำการละหมาดที่บ้านและก็ท่านนบีก็ได้ทำการละหมาดแบบญะมาอะห์ร่วมกับบรรดาซอฮาบะห์ที่มัสยิดด้วยนะคะ ต่อมาเวลาของการละหมาดตะรอเวห์เวลาของการละหมาดตะรอเวห์จะเข้าเมื่อใดนะคะการละหมาดตะรอเวห์นะคะจะเข้าเวลาด้วยกับการสิ้นสุดของการละหมาดอิชานั่นก็คือเราจะต้องละหมาดอิชาก่อนนะคะหลังจากที่เราละหมาดอิชาเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นถือว่าเป็นเวลาของการละหมาดตะรอเวห์นะคะจนกระทั่งไปถึงแสงอรุณขึ้นนะคะนั่นก็คือก่อนที่จะละหมาดซุบฮีนั่นเองค่ะ วิธีการละหมาดสุนัตตะรอเวห์นะคะวิธีการละหมาดหรือลักษณะขั้นตอนการละหมาดตะรอเวห์นะคะเหมือนการละหมาดสุนัตอื่นๆเลยนะคะต่างกันเพียงแค่การเนียดหรือการตั้งเจตนาเท่านั้นนะคะนั่นก็คือในการละหมาดตะรอเวห์เนี่ยเราจะละหมาดสองรอกะอัตและก็ให้สลามนะคะหลังจากนั้นเสร็จเราถึงจะลุกขึ้นมาแล้วก็ทำการละหมาดอีกสองรอกะอัตแล้วก็ให้สลามนะคะ การตั้งเจตนาหรือว่าการเนียดในใจก่อนที่เราจะทำการละหมาดตะรอเวห์นะคะในกรณีที่หนึ่งก็คือกรณีที่เราละหมาด เป็นญะมาอะห์นะคะให้เราตั้งเจตนาว่าข้าพเจ้าละหมาดสุนัตตะรอเวห์สองรอกะอัตตามอีหม่ามเพื่ออัลลอฮ์นะคะ และในกรณีที่สองนั่นก็คือกรณีการละหมาดสุนัตตะรอเวห์คนเดียวนะคะให้เราตั้งเจตนาเลยว่าข้าพเจ้าละหมาดสุนัตตะรอเวห์สองรักอะตเพื่ออัลลอฮ์นะคะ โดยที่ว่าในการตั้งเจตนานะคะผู้ละหมาดนะคะจะต้องตั้งเจตนาการละหมาดตะรอเวห์โดยให้ตั้งเจตนาทุกๆสองรอกะอัตกล่าวคือเรานะคะจะไม่ตั้งเจตนาว่าข้าพเจ้าละหมาดตะรอเวห์ยี่สิบรอกะอัตเพื่ออัลเลาะห์นะคะแบบนี้ไม่ถูกนะคะเราจะต้องทำการตั้งเจตนาว่าข้าพเจ้าละหมาดตะรอเวห์สองรอกะอัตเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาเมื่อเสร็จจากสองรอกะอัตแรกนะคะและเราให้สลามแล้วเราลุกขึ้นมาที่จะทำการละหมาดใหม่เราก็จะต้องทำการตั้งเจตนาใหม่นะคะ หัวข้อต่อมาของเรานั่นก็คือผลบุญของการละหมาดตะรอเวห์นะคะ การละหมาดในยามค่ำคืนของเดือนรอมฎอนนะคะ เป็นสุนนะที่ท่านนบีนะคะได้กระทำเอาไว้นะคะ หรือว่าเป็นแบบอย่างที่ท่านเนี่ยได้ทำเอาไว้ให้เป็นตัวอย่างแก่มุสลิมนะคะ โดยที่ว่าท่านได้กล่าวว่าผู้ใดยืนละหมาดในยามค่ำคืนของเดือนรอมฎอนนะคะ อันเกิดจากความศรัทธาและมุ่งหวัง จากผลบุญของอัลลอฮ์นะคะ สิ่งที่ผู้นั้นได้กระทำมาก่อนนะคะ จากบาปเล็กนะคะ ของเขาเนี่ยจะถูกให้อภัยแก่เขาผู้นั้นแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าผู้ที่ทำการละหมาดในยามค่ำคืนในเดือนรอมฎอนนะคะ และก็มีความศรัทธาและก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอัลลอฮ์เนี่ยจะทรงอภัยโทษให้กับเขานะคะ ซึ่งแน่นอนว่าบาปเล็กๆของเขาเนี่ยอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้นะคะหะดีษบทนี้เนี่ยถูกบันทึกด้วยบุคอรีและมุสลิมนะคะ มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะคะ งานที่ครูมอบหมายนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านดูอาหลังละหมาดตะรอเวห์ และละหมาดวิเตรสนะคะ ที่ท่านนบีเนี่ยอ่านเป็นแบบอย่างให้เรานะคะ พร้อมกับอัดคลิปวิดีโอส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครู หรือว่าในไลน์กลุ่มป หก นะคะ ซึ่งเราไปดูกันว่าดูอาหลังจากการละหมาดตะรอเวห์ นั้นท่านนบีอ่านว่าอย่างไรนะคะ ดูอาหลังละหมาดตะรอเวห์มีรูปแบบแล้วก็สำนวนดูอาที่มาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นก็คือ ซุบฮานัลมาลิกิลกุดดูสนะคะ มีความหมายว่ามหาบริสุทธิ์แด่พระผู้ทรงอำนาจผู้ทรงบริสุทธิ์ยิ่งนะคะ ให้นักเรียนนะคะฝึกอ่านดูอานี้พร้อมกับอัดคลิปวิดีโอส่งครูนะคะ และก็นำความรู้ที่ได้นะคะ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ หากรอมฎอนหน้ามาถึงและอัลลอฮ์ทรงให้ชีวิตของเราถึงรอมฎอนหน้านะคะ เราจะนำความรู้ที่เราได้รับนะคะ ไปปรับใช้ในการละหมาดในช่วงเดือนรอมฎอนที่จะมาถึงนะคะสำหรับในวันนี้ก็วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์